ดีครับกลับมาพบกับน้าแอดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับนะจะมารีวิวกิจกรรมนะครับสงกรานต์นะครับ ก็คือกิจกรรมประจำเดือนเมษายนนะครับนะแล้วก็เป็นกิจกรรมสงกรานต์นะครับ ประจำปี 2568 ด้วยนะครับ อ่ะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 14 เมษายนนะครับ ถึง 11 พฤษภานะครับนะ วันที่ 11 เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมวันสุดท้ายนะครับ วิธีการเล่นกิจกรรมนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องทำการหากุญแจเงินนะครับ ถ้ามาดูใน map ของ ในโลกอสุราเนี่ยเดี๋ยวนะออกไปทาง map ก่อนเนาะ ชึบนะครับ map โลกอสุรานะ ตอนนี้เขาจะมีมอน เดี๋ยวเดินหามอนก่อน นี่นะครับ สาวน้อยฉีดน้ำนี่ เจ้ามอนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะขยาย ก่อนแล้วกัน ซูมซูมซูมนี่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  มอนตัวนี้นะครับ นี่ที่ชื่อว่าสาวน้อยฉีดน้ำเนี่ยนะครับนะ ก็ เราจะต้องทำการหากุญแจเงินนะครับ จากสาวน้อยฉีดน้ำนะครับนะ โดยวิธีการเล่นนะครับนะ ก็คือ เราจะมีทักษะสู้นะครับนะ ถ้าเข้าในหมวดในเมนูนะครับ แล้วเลือกหัวข้อทักษะเนี่ยนะครับ หรือถ้าใครเข้าในคีย์ลัดเนี่ย แล้วเลือกทักษะเนี่ยนะครับ มันก็จะมีทักษะสู้นะครับ เนี่ยเห็นไหม สู้นะครับ ทักษะสู้ทักษะสาดน้ำนะครับนะ เนี่ยขึ้นมานะครับนะ เราก็เอาทักษะสาดน้ำเนี่ยมาออกมาไว้ช่องคีย์ลัดนะครับนะ แล้วก็บันทึกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป ใช้ทักษะสาดน้ำเนี่ย กับ monster นะครับ สาวน้อยฉีดน้ำนะ ก็ ล็อกนะครับ แล้วก็สาดจึ๊บเนี่ย เราก็จะได้กุญแจเงินมา 1 ชิ้นนะครับจำกัดนะครับ 1 ID เนี่ยจะรับกุญแจเงินนะครับ จากสาวน้อยฉีดน้ำเนี่ยได้ 15 ชิ้นนะครับ ต่อ ID นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะจะ โอ้ แมปนี้มันกว้างเนาะ เนี่ยสู้ใส่สาวน้อยฉีดน้ำนะครับนะ ถ้ามอนมาเราก็ตีมอนไปก่อน ตีมอนไปก่อน ตีมอนไป ตีมอนไป 15ตัวนะครับ map นี้เดินยากนะครับเดี๋ยวนะเปลี่ยน map ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะเปลี่ยน map ไป map ที่มันเดินง่ายๆหน่อยนะครับเพราะว่า monster สาวน้อยฉีดน้ำเนี่ยเขาจะ มีทุก map นะครับใน โลกอสุรานะครับยกเว้นในดันนะ ในดันจะไม่มีนะครับนี่มา map นี้ดีกว่า รับ buff ซะหน่อยนะครับ นี่มา map นี้ map เมเปิลนะ มันก็เดินง่ายหน่อยนะครับ เราก็ ใช้ทักษะสาดน้ำนะครับใส่ เฮ้ยกดผิด นี่ จึ๊บนะ มันจะมีระยะเวลา delay นะครับ2วินาทีนะ เราก็สามารถสาดได้ต่อเนื่องต่อเลยนะครับ เอาไอคอนคีย์ลัดนะครับ monster กิจกรรมเนี่ยออกมานะ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เอาไปสาดซ้ำกับคนอื่นเขา น่าได้4ตัวแล้วนะครับ ตัดคลิปมานะครับเนี่ยตอนนี้นะจะครบ15ชิ้นแล้วนะครับนี่เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะก็จะครบ15ชิ้นนะครับ ตัวนี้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 ปึ๊บนะอันนี้ครบ15ชิ้นแล้วนะครับนะ ตัวที่16เนี่ยเราจะไม่ได้กุญแจแล้วนะครับนะก็จะได้เป็นของขวัญอย่างอื่นนะ แทนนะคราวนี้นะครับวิธีการเพิ่มนะครับกุญแจเนี่ยนะครับก็ยังมีวิธีการเพิ่มอีกนะครับอยู่2อย่างนะครับ2อย่างที่ว่านะครับก็คือเนี่ยอันนี้เลยนะครับนะอย่างแรกนะก็คือเข้าเล่นกิจกรรมประจำวันนะครับเช่นอะไรกิจกรรมปกป้องหมู่บ้านนะครับพิทักษ์เซาเทิร์นฟอร์ดนะครับพิชิตจอมโจรแห่งพ้นทะเลนะครับศึกซอเลียนนะครับนะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพวกนี้นะครับ อยู่ในหมวดหัวข้อของกิจกรรมนะครับนะถ้าผู้เล่นเข้าไปเล่นนะครับหลังจบกิจกรรมเนี่ยผู้เล่นก็จะได้กุญแจ เงินนะครับ1ชิ้นนะครับหลังจบกิจกรรม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะได้จากการทำภารกิจนะครับ ภารกิจที่ว่านี้นะก็คือ ภารกิจตรงนี้นะครับประจำวันนะครับเนี่ยทำให้ครบ7อย่างนะครับนะก็จะได้ อีก1กุญแจนะครับนะเท่ากับทั้งหมดเนี่ยผู้เล่นจะได้กุญแจอย่างน้อยเลยนะครับ17ชิ้นนะครับยกเว้นถ้าวันนั้นมีกิจกรรมประจำวันมากกว่า1เนี่ยผู้เล่นก็อาจจะได้กุญแจเพิ่มอีกนะครับนะอันนี้คือการ เล่นการหากิจกรรมไม่ให้การหากิจกรรมการหากุญแจเงินนะครับจากกิจกรรม สงกรานต์นะครับประจำปี 2568 นะครับของเกมอสุราออนไลน์นะครับอันนี้คือในส่วนของส่วนที่1นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของส่วนกิจกรรมส่วนที่2นะครับของกิจกรรมสงกรานต์นะครับ ก็คือมันจะมีรอบอยู่นะครับ1วันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3รอบนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ อันนี้นะครับเนี่ยกิจกรรมสาดน้ำ รับสงกรานต์นะครับนะ มาดู ช่วงเวลานะครับเห็นไหมนะครับเขาจะมีช่วงเวลาอยู่ทั้งหมดวันหนึ่งเนี่ย3รอบก็คือรอบ 18 นาฬิกานะครับ1รอบนะครับ แล้วก็รอบ 20 นาฬิกา1รอบนะครับ แล้วก็รอบ 22 นาฬิกา1รอบนะครับ รอบหนึ่งเนี่ยจะมีระยะเวลาในการเล่นเนี่ย1ชั่วโมงนะครับนะ ก็ เราเมื่อถึงรอบนะครับ เมื่อถึงเวลาเนี่ยก็ให้ผู้เล่นเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ จะเข้าจากทางไอคอนนะครับ ทางขวามือก็ได้นะครับ หรือเข้าที่เมนูนะครับ แล้วเลือกหัวข้อกิจกรรมก็ได้เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวนะเข้านะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เมื่อผู้เล่นเข้ามาอยู่ในห้องของกิจกรรมแล้วเนี่ยนะครับ ให้ผู้เล่นนำ skill คีย์ลัดออกมานะครับคีย์ลัดออกมาแล้วก็เลือกทักษะ สู้ระดับ1ออกมานะครับนี่นะวางแล้วก็บันทึกไว้นะครับ แล้วก็เนี่ย ศาสตร์นะครับ สู้นะครับ เข้าหา พิตตี้สงกรานต์นะครับ ผู้เล่นก็จะได้ อันนี้ เดี๋ยวให้ดูของรางวัลก่อนนะครับ ผู้เล่นจะได้อันนี้เป็นของรางวัลนะครับ ก็คือ มาดูของรางวัลก่อน อันนี้นะครับปึ๊บนะครับ ขันเงิน บันดาลทรัพย์นะครับ ประจำปี 2568 นะครับ เนี่ยผู้เล่นก็จะได้มานะครับนะ ก็คือ แลกกับนะครับไอกุญแจเงินนะครับ1ขันเงินนะครับ1กุญแจเงินนะครับนะก็จะแลกกันไปนะถ้าผู้เล่นมีกุญแจเงินเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เท่านั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวล็อกเป้าเอาทักษะล็อกเป้าออกมานะครับ monster กิจกรรมนะครับ บันทึกนะครับ ล็อกเป้าแล้วก็ เนี่ยสาดให้โดนนะครับเนี่ยสาดให้โดนนะ ชึบ เอาไม่โดนไม่โดนเปลี่ยนตัว ปึ๊บนะครับเนี่ยพอโดนเนี่ยพิตตี้สงกรานต์เขาจะมีหัวใจขึ้นนะครับนะเขาชอบนะ ก็คือถูกสาดน้ำเนี่ยเขาชอบนะครับ ปึ๊บนะครับ สาดเข้าไปนะ ชึบนะครับ ชึบนี่ เอาเดินสิทำไมไม่เดินชึบนะครับ นะได้10ตัวละ นะครับใช้กุญแจไป10ดอกละ จึ๊บ ก็จะมีระยะเวลาดีเลย์นะครับของ skill เนี่ยนะครับ2วินะครับ นี่อันนี้นะครับนี่ พิตตี้ซาร่านะครับเนี่ยถ้าเราถาดพิตตี้ซาร่าเนี่ยเราจะได้กุญแจเงินเพิ่มนะครับนี่ปึ๊บเนี่ย ได้กุญแจเงินเพิ่มอีก1อันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะพยายามเดินหาพิตตี้ซาร่านะครับเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมน้ำมี16เห็นไหมถ้าดูในช่องเนี่ยน้ำมี16แล้วนะครับ นะจริงๆเมื่อกี้น้ำมี15นะพอศาสตร์ ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับมันจะขึ้นว่าท่านไม่มีกุญแจนะครับนะ แล้วนะครับก็คือ เราไม่สามารถศาสตร์แล้วก็ได้ของรางวัลได้แล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยถ้าอยากจะสนับสนุนเกมนะครับผู้เล่นเนี่ยเข้าที่เมนู ไม่ใช่เข้าที่เมนูเข้าที่ร้านค้านะครับ แล้วเลือกหัวข้อ กิจกรรมได้เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีกุญแจทองมาขายให้นะครับนะในราคา500 โซนนะครับต่อ1ชิ้นนะก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ นำกุญแจ ทองเนี่ยนะครับมาสาดใส่พิตตี้สงกรานต์ได้นะครับนะแล้วของรางวัลนะครับที่ได้จากกุญแจทองเนี่ยนะครับก็ยังเป็นของรางวัลที่ไม่ติดล็อกด้วยนะครับนะสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนได้ เลยนะครับนะแต่ถ้าได้ของรางวัลจากกุญแจเงินเนี่ยนะครับ จะเป็นของรางวัลที่ติดล็อก ID นะครับนะ อ่ะตอนนี้นะหมดแล้วนะครับนะก็ขอออกนะครับนะออกจากช่องกิจกรรมนะครับ ก็กดออกนะ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของที่เราเล่นกิจกรรมนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับนะก็อย่างที่แน่ๆนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือขันเงินบันดาลทรัพย์นะครับประจำปี 2568 นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยนะครับผู้เล่นก็จะได้ของรางวัลนะครับเนี่ย ต่างๆมากมายเลยนะครับนะ นี่เยอะแยะเลยนะครับก็จะสุ่มนะ ก็จะสุ่มนะครับนะแล้วก็อีกไอเทมหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นจะได้มาก็คือมาลัยสงกรานต์นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับมีไว้สำหรับเก็บสะสมจำนวนนะครับเพื่อมาทำการ craft นะครับนี่ ของรางวัลตามที่ผู้เล่นต้องการได้เลยนะครับเห็นไหมสูงสุดนี่คืออะไรเนี่ยนี่มาดูตัวแรกอาวุธทองนะครับนะใช้มาลัยสงกรานต์นะครับ500นะครับแล้วก็บวกกุญแจทอง60นะครับถ้าอยากได้แบบไม่ล็อกนะครับแต่ถ้าผู้เล่นเป็นสายฟรีนะครับก็ เอาแบบนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้ตั๋วทองแลกอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นแบบล็อกนะครับหรือจะเอาอย่างอื่นก็ได้นี่สัตว์ขี่ก็มีนะครับนี่สัตว์ขี่ก็มี อันนี้นะยังไม่ดูเลยนะเนี่ย วานแห่งท้องฟ้านะครับนี่สัตว์ขี่ตัวนี้นะ ก็สามารถแลกได้นะครับ แบบไม่ล็อก ID เนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้อกุญแจทองนะครับ มาผสมด้วยนะครับ ถ้าแบบล็อก ID เนี่ยก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับเนี่ย หลักๆนะครับของการเล่นกิจกรรมสงกรานต์นะครับ ประจำปี 2568 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ BP กันต่อนะครับ BP เดี๋ยวออกจากห้องนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อในเมื่อมีกิจกรรมประจำเดือนนะครับ เกมอสุราเนี่ยเขาก็จะเพิ่มBP Battle Pass มาให้นะครับ นี่ อันนี้ BP นะครับนะ BP เนี่ยก็คือการเก็บสะสมเลเวลของ BP นะครับ เพื่อแลกรับรางวัลนะครับ ตามเลเวลเลยนะครับนะ สูงสุดนะครับ นี่มาดูก่อนสูงสุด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  สูงสุดเลย นะ ก็คือเลเวล50 นะครับ นี่เลเวล50 นะครับ แต่สำหรับพรีเมียมเนี่ยนะครับ เขาจะไปได้เรื่อยๆนะ นี่ถึง 55ไอ้53 ก็ยังได้อยู่นะครับ นี่ 50 นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยนะครับ ก็คือเจ้ากล่องตัวนี้ อ้าวทำไมไม่ติด ดูไม่ได้ดูไม่ได้ นี่ กล่องสุ่มพาหนะแล้วกันนะครับ พาหนะเนาะ นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็ง่ายๆนะครับนะ เข้ามาดูที่รายวันก่อนนะครับ ก็คือทำกิจกรรมประจำวัน 7 อย่างเนี่ยนะครับ ก็จะได้ 20 BP นะครับ สาดน้ำนะครับ ผู้เล่นหรือสาวน้อยฉีดน้ำ 20 ครั้งนะครับ ก็จะได้ 15 BP นะครับนะ ได้รับมาลัยสงกรานต์ 10 ชิ้นนะครับ ก็จะได้รับอีก 25 BP นะครับ แล้วก็กำจัด monster ที่ระดับต่างกันไม่เกิน 20 เวลนะครับจำนวน 50 ตัวเนี่ย จะได้รับอีก 10 BP นะครับ แล้วก็ สาดน้ำสาวน้อยพิตตี้ 30 ตัวจะได้ 30 BP นะครับนี่อันนี้นะทำไปได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ แล้วก็ หมดแล้วนะครับนี่อันนี้รายวันนะครับนะมาดูราย week นะครับราย week เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับจำนวนในการสาดน้ำของ ผู้เล่นนะครับ ที่สาดใส่สาวน้อยฉีดน้ำนะครับเนี่ยถ้า 300เนี่ยก็จะได้ 50 นะครับ 500 จะได้ 200 นะครับ แล้วก็เรื่องของการได้รับมาลัยสงกรานต์นะครับเนี่ย75 ก็จะได้ 50 นะครับ120 นะครับ ก็จะได้ 200 BP นะครับ 120 ชิ้น มาลัยสงกรานต์120 ชิ้นก็ได้ 200 BP นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายเงินโซนอีกนะครับนะ ถ้าผู้เล่นใช้จ่ายเงินโซนนะครับ 1,500 โซนเนี่ยจะได้ 50 BP นะครับ 15,000 โซนจะได้ 150 BP นะครับ 30,000 โซนนะครับจะได้ 200 BP นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำภารกิจคำร้องนะครับ7ครั้งนะครับจะได้50 BP นะครับ แล้วก็ภารกิจคำร้อง20ครั้งนะครับก็จะได้200 BP นะครับนี่20ครั้งนะครับ นี่อันนี้เป็นรายวีคนะครับนะ BP ตรงนี้นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของการเพิ่ม เลเวล BP นะครับนะเมื่อถึงเลเวลระดับไหนนะครับผู้เล่นก็สามารถที่จะแลกรับรางวัลที่ระดับนั้นได้เลยนะครับ อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ BP นะตรงนี้นะ นี้ทิ้งท้ายหน่อยนะครับนะก่อนที่จะจบคลิปนะครับเรามาดูในเรื่องของ รางวัลนะครับรางวัลของกิจกรรมสงกรานต์ปีนี้กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนะเข้าที่เมนูนะครับแล้วเลือก คู่มือนะครับสารานุกรมนะจะมาดูในเรื่องของสัตว์ขี่นะครับนะเพราะว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยนะครับเขาจะมีสัตว์ขี่ตัวใหม่ๆมาให้นะครับนะ เรามาดูซิว่ากิจกรรมปีนี้นะครับมีสัตว์ขี่อะไรนะครับนี่ อันนี้สัตว์ขี่ที่ได้จาก BP นะครับก็คือ แมงกะพรุนโดยสารนะครับ โอ้ไหนเราเพิ่มระดับให้เต็มก่อนนะครับ ถ้าเพิ่มระดับให้เต็มเนี่ยนะครับมันจะได้ HP นะครับ Max 3,750 หน่วยนะครับ อัตราการ drop เพิ่มขึ้น 10% นะครับหลบหลีก 50 หน่วยนะครับหลบหลีกไร้ลัก 12 หน่วยนะครับหลบหลีกเวท 12 หน่วยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย 12 หน่วยนะครับแล้วก็ เพิ่มการแบกน้ำหนักเนี่ย 14,000 หน่วยนะครับโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูจาก skill นะครับของสัตว์ขี่เนี่ยน่าจะเหมาะกับ อาชีพสังสายกายภาพนะครับนะ เพราะว่าเพิ่มหลบหลีกเนาะ สายเวทก็ใส่ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มเวทเท่าไหร่นะครับจริงๆสัตว์ขี่ตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม เลือดนะครับเพิ่มหลบหลีกนะครับเนาะเพิ่มหลบหลีกเพราะว่าเพิ่มหลบหลีกกายภาพเนี่ย50หน่วยและลัก12นะครับแล้วก็เพิ่มหลบหลีกเวทอีก12นะครับนะจริงๆก็ถ้ามองดูก็ใส่ได้ทั้งสายเวทแล้วก็สายกายภาพนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่ม damage นะครับแต่เพิ่มการแบกน้ำหนักได้เยอะเลยนะเนี่ยนะครับน่าสนใจนะ เดี๋ยวนะลองใช้ดูหน่อยสิ ลองขี่ดูหน่อยสิเฮ้ยเท่ไหมเนี่ย อ๋อเราจะอยู่ในตัวนะครับนะ เปลี่ยนท่า นี่ท่าโจมตีปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้นอนนั่ง อันนี้เดินเดินแงวแงวนะโอเคนะครับนะสัตว์ขี่ตัวนี้ใช้ได้นะ อ่ะเรามาดูสัตว์ขี่ที่ได้จากการคราฟนะครับ จากมาลัยสงกรานต์เนาะ วานแห่งท้องฟ้านะครับเราเพิ่มระดับหน่อย วานแห่งท้องฟ้าเนี่ยนะครับเป็น skill ระดับ S เนาะ จะได้ที่เลเวลสูงสุดเนี่ยจะได้ HP Max มา 3,500 หน่วยนะครับ เกาะกายภาพ 15 หน่วยนะครับ หลบหลีกเวท 15 หน่วยนะครับ อัตราโจมตีธาตุน้ำเพิ่ม 15% นะครับ แล้วก็ ลดเวลาหน่วงหลังใช้ทักษะเนี่ย 0.6 วินะครับ นะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 12 หน่วยนะครับ แล้วก็เพิ่มการแบกน้ำหนัก 1,400 เอ้ยไม่ใช่ 1,000 14,000 หน่วยนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับสายเวทนะครับนะ ดูจาก skill แล้วเนี่ย ถ้าใครเล่นทั้งสายเวทเกี่ยวกับเวทธาตุน้ำเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มอัตราโจมตีเวทธาตุน้ำเนาะธาตุน้ำแล้วกันนะครับ 15% นะครับ นะวิสานะครับ พยากรณ์นะครับ ที่เล่นสายน้ำเนี่ยนะครับ โอเคเลยนะครับนะ ใช้ได้ตัวนี้นะครับ วิสากับพยากรณ์นะครับนักพยากรณ์เนาะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูนี่เฮ้ยเท่อยู่นะ เท่อยู่นะ เปลี่ยนท่าอันนี้โจมตีปื้สเหมือนยิงเลเซอร์น้ำออกมาเนาะ อันนี้นั่งถ้านั่งเขาจะมีน้ำพุขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้อยู่เฉยๆ อันนี้ท่าเดินนะครับท่าเดินกับท่าอยู่เฉยๆเหมือนกันเลยนะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นสัตว์ขี่2ตัวนะครับ ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ใน กิจกรรมสงกรานต์นะครับ ประจำปี 2568 นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับนะ กับรีวิวนะครับ การแนะนำเล่นกิจกรรมสงกรานต์ ของเกมอสุราออนไลน์นะครับ ประจำเดือนนะครับ แล้วก็ประจำปี 2568 ด้วยนะครับนะ เป็นกิจกรรมที่เล่นไม่ยากนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือผู้เล่นที่ชื่นชอบในการเล่นเกมอสุรานะครับ ก็อย่าลืมมาเก็บสะสมนะครับ แล้วก็แลกของรางวัลต่างๆนะครับ มีมากมายนะครับนะก็คลิปนี้นะครับนะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกับน้าใหม่ในคลิปหน้านะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ถ้าชอบถ้ารักกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการ คลิปของน้าต่อๆไปนะครับนะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปของน้าด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ